สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยหมายกลางอ่าวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะไปตกปลาอะไรนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับ กัปตันฮุกครับ เรือไต๋กอล์ฟบางเสร่นั่นเองนะครับกอล์ฟบ้าพาเที่ยวนะครับ วันนี้เรามากันสามคนครับโอ้ไม่ใช่ครับสี่คนสิครับแหมสามอยู่นั่นแหละครับสี่สามมาได้ครับอันนี้พี่บี้นะครับ อันนั้นมันก็นี่พี่เคครับพี่เค นะครับ แหม แล้วก็ ผมผมบอยไงครับบอยพี่อ๋อมาเป็นบอยแล้วก็นักเคียงนะครับทั้งหมดสี่คนนะครับแล้วก็กัปตันนะครับ แล้วเราได้ถึงหมายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตกปลากันนะครับมาดูเอ๊ะนี่ในถังนี่ปลาเยอะเลยนะครับมาดูกันนะครับ
แต่บี้ครั้งแรก
เดิมแล้วครับ
เอาขวาครับ
ขวาครับ
ผม
ตัดหางบนนะ ไอ้หางบนไม่ได้เดี๋ยวมันหักอ่าตัดไอ้นี่ตรงกลางตัวอย่าหางบนเพราะว่าเราเราหักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เวลาปลาคนอื่นหางหักอะ
พี่ปลดปลดปลดเบ็ดมาก่อน ดูนะครับ อากาศลืมถ่ายครับ เฮ้ยนี่แปดโมงทำไมถังเริ่มแน่นแล้วครับ สายขาดแล้วครับคันนี้ เปลี่ยนมาเป็นคันนี้ แคปเปอร์ เจอกัน นั่น พี่เคกำลังอัดอยู่นะ ดูนะครับกดกันใหญ่เลยครับหลังเรือ กดพร้อมกันนะครับ
เยอะมาเลยสี่กันนะ
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไรไอช่อนครับนี่ช่อนครับอุ้ยตามมาเพียบเลยเนี่ยเอ้าจับ
ไอช่อนบานเลยไอช่อน
<laughs> ช่อนทะเลครับช่อนทะเลครับ
ไอช่อนบานเลย
โอ้โดนกันหมดแล้วครับโดนครับทองอินทรีย์ครับ โอ้ช่อนเยอะครับ
เดี๋ยวไม่กันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวตีมามาเยอะเนี่ย
สี่บาทนะ เดี๋ยวผมจะให้แล้วพี่เคส่งนะ
โอ้โหกดทั้งสามคันสี่คันครับตรงนู้น เอา
เล็กนึงเดี๋ยวก่อน
เอาตะขอมา
แล้วขอให้ผมขอให้ผม
โอ้โอ้ไปไหนก่อนมานี่
นะครับ
มานี่หนู
ขอไอ้ช่อนกดยากต้องรอครับ
โอ้
โดน
อือหือ
เมื่อกี้ตามมาอีกสามตัว
เดี๋ยวมันไปเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวนะครับขอกดแป๊บนึงนะ ใจเย็นนะ มันนะดู มาเลยครับจูงมาเลย ที่ที่จับผมไปไหน มานะได้สิขึ้นสีมาก่อนก็ได้มามาจูงมานี่เลย
ละมุนครับ ช่อนพี่ ไอ้มาแล้ว ไอ้จ๋า มันจะไปกันนะ นั่นไง
ถึงจะปลดไม่ทันอ่ะกลางน้ำบานเลย
เหยียบไปไม่พอไม่ไม่ไม่หยุด จะตายละ ดู ดูดิ ทำกับฉันได้ ลงจัดการทับก่อน กำลังมัน
เดี๋ยวยังไม่หมดเส้น
แต่ไอ้ตัวแรกที่ขาดมันรวบเราอะ
ใช่เพราะมันกดอืดออกไปเลยอ่ะ อินถ้าอินทรีย์ต้องถึง
เพราะว่ามันมันมีมันมี
พี่บี้ถัดไป อุ้ยโคตรใหญ่เลย
อะไรนะไอ้เหี้ยมันไม่ทำแบบนี้
กินเลยเนี่ยยกขึ้นไปก่อนกินได้เลยอ่ะ เนี่ยมันตามกินอินทรีย์อยู่ไอตัวใหญ่ลงไปแล้วอ่ะ
ไปตะขอมา
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ น่ะไอ้น้ำวิ่งตามเหยื่อแล้วน่ะ
จับยกเลยได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวน้อย
ติดแน่นเลยครับ
เฮ้ยอย่า
โอเคยกได้เลยครับ กดติดครับ
เต็มเลยเนี่ยข้างที่เกซ้ายมือ
บัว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 
ดับบี้มาแล้วช่อนโอ้โหยิงกันรอบลำนะครับ
แล้วพี่อันนี้พี่ไปคันมาฝั่งนี้ไปคันมาฝั่งนี้
โอ้ยช่อนกระโดดครับ เดือดน่าดูครับ
ไม่ยอมกินนะพี่
อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะเอาตัวนี้
ไอ้ช่อนโดนไอ้ช่อน ไอ้ช่อนวิ่งตามไป
คนใหญ่ตัวก็ไม่ยอมกิน ว่าแต่ว่าอะไร
เฮ้ยเฮียหลุดเฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ช่อนนู่นไปนู่นแล้วโอ้
โอ้โหวิ่งไกล อีกหลายก๊อก
ถึงไม่ยอมที่หลุดแน่นอนไอ้เหี้ยตายไปแรกตัว
คุณแม่ทำอะไรกันครับคุณแม่ แล้วพี่เล่นอะไรครับผม
เล่นไส้เดือนครับ ตอนแรกจะตกปลานิลนิดหน่อยได้ปลาช่อนนี่
ตีเท็กซัสอะฮะ ผมมีอะไรครับลุงผมเล่นอะไรลุง
เออยิ้มออกแล้วเว้ย
รู้ตัวมันติด
ไม่เห็นจะเป็นอะไร
อีกหลายก็ ถ่ายทำอยู่เลยพี่
เข้ามาตามขึ้นมาห้าหกตัว ตัวใหญ่เนี่ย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 ในกระตามอีกตัว
เรือช่อนมันกิน
มันกินผิดคันละ โอ้โห
ค่อยเล่นนะพี่
ครับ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 ไม่รีบไม่รีบ
อินทรีย์นะคะแต่ตอนนี้เราโดนช่อนถล่ม ถึงไม่ช่อนถล่ม หนึ่งตัวแล้วก็หลุดไปตัว
ไอ้เหี้ยได้ตัวคู่โคตรซวยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยสวยชิบหายเลยสัตว์ปลามาเที่ยวเฉยๆนะ มาละมาละมาละ อ่ะไป ของผมน่าจะหลุดยากไอ้เหี้ยติดทุกตัวเบ็ดอะ อ่ะพี่ อ่ะหงายท้องขึ้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไว้ก่อนนะพี่เดี๋ยวไว้ก่อนยังไม่
มันขึ้นมาแล้วอ๋อโอเคโอเคโอเค
ขึ้นมาครับผม
อ่ะ นี่ปิดไงเนี่ย โอ้โหมีคีบเลยช่อน เอาตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลยผมยังไม่รู้เลยตรงไหนบ้าง เออ
จริงๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยกแล้วมั้งจับยกแล้วไปส่งข้างหลังเลย
ไปยกเลยป่ะตัวนี้ยกได้เลยครับ เดี๋ยวไปข้างๆไปไกลๆมันอ่ะเดี๋ยวมันก็วิ่งตามเอง
ผมผมมาเก็บมาเก็บภาพครับ
นี่มาเพียบเลยสี่ตัว
โอ้โหเอาลง มาทั้งครอบครัวครับ ดูครับ
ไปเอามาเลย แม่งมาเนี่ยโตไซส์เดียวกันหมดเลยสี่ตัวเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อย่าอย่ามาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ
ครับผม อยู่หัวแทน
หาเลี้ยงแล้วนะเลี้ยง ไปตัวนี้ อ่าปลาหาตัวนะ ไม่มันเกี่ยวปีกแล้วพี่มันจะหลุดแล้วเนี่ย
มุดด้วย อื้อหือ
โอ้หลุดพอดีเลยเฮียโอ้ขอบคุณมากครับไต
เห็นไหม
แม่งขึ้นมาหลุดพอดีเลยเฮีย
หมอนข้าง
แม่งติดปีกมานิดเดียวเองเฮียผมนะ ผมนะแม่งช่างดีมากเลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้โหลูกพี่
แม่งเอาลูกมาอีกอะ
ได้กันเยอะเลย
ไอ้ก๊อฟตัวนี้ตัวไอคอน แต่ก๊อฟอันนี้ขึ้นมาแล้ว
เออนั่นแหละมันจะได้ไม่ไป เฮ้ยโทษโทษโทษเฮ้ยติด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  ขอบคุณครับ
แค่เราหา ถ้าเกิดอาบแล้วไม่อาการเสียอารมณ์มันก็ดีนะ
ผมจะอารมณ์เสียแล้วเนี่ยไอ้สัตว์กัดขาขาด
โอ้โหแล้วมันมาคู่กันแล้ว สองตัว
อ้าว
เดี๋ยวผมไปอัดที่นู้นก่อน เชียงเชียงลงล่างดีกว่า โอเค
บทพี่บท
เชียงนี่เป็นสาย
ไอ้ช่อนแน่
ทอดท่อน การมีไซส์ด้วย
โอ้ยตัวนี้ก็สู้จังเลยว่ะ เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วลงมาทำไมเนี่ย
นี่แหละเขาละ ขึ้นมาดูหน้าคนเสร็จ
มันบอกโอเคเห็นแล้ว
อย่าไป
ยังคุยถึงเรื่องพ่อแม่มาเช็คชื่อไม่เสร็จเลย
ขึ้นมาคู่กันเลยโอ้ยคู่พี่พี่ช่อนเหมือนกันพี่
ตัวอะไรอ่ะ
ใส่เท่ากันเลยช่อนครับช่อน
ไม่ต้องลบ
โอ้ย
ระวังระวังระวังสายกันแล้วกันนะ
เออ
ของพี่เคใหญ่กว่าผมนะ
นะครับลงนะครับ
ลงลงลงได้ครับ
โอเคนะ
เอ้ยของของผมตัวเล็กกว่าทำไมมันมันสู้หนักกว่าวะเนี่ย
ปล่อยสาย
โอ้ยคันจะหักแล้ว
โอ้โห สายใหญ่
เราวัววัวตัวนี้
โอเค
แต่ก็ตั้งที่นะครับ
ไปหาที่ปัด โอ้ไม่ได้ตามทางเข้าคอหอยไปเลยเออ สั่งแล้วไฟมานะ
อ่า
พี่ก๊อฟครับมาแล้ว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 
อ่าแบบนี้ไปเลยไหม
ตั้งเต้นเหรอ
อ่าเราไปเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอเค
ของแม่งตามทางเข้าอยู่ในคอหอยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยว่าปลาตัวนี้จะเป็นของคนอื่นที่รู้แล้วว่าเป็นปลาพี่แน่นอน
เพราะว่า
เหยื่อไม่อยู่ในคอ
อ้าว
เดี๋ยวดูตอนเขาไปทำอาหาร
อ๋อโอ้ยมีเหาเลย
เออ จับของไม่โดน ปล่อยปล่อยสายปล่อยสายเวลาเวลานี่มาแล้วเออจึงต้องปล่อยสายเลยเปิดได้รอบเลย
พี่เฮ้ยระวังโดนโดนมันกัดนะน่ะเมื่อกี้ผมโดนไปทีแล้วหัวมันโผล่มา
อ่าขาขาหัวโผล่หัวโผล่
ผมว่าโดนอะไร
เออขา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 
ผมว่าโดนอะไรเจ็บๆวะ
นั่นแหละเข้าแล้วล่ะ
โผล่มาได้ไงไหมตอนไหนเนี่ย
อยากออกมา
ขาละ ยกเลือดออกป่ะ
ไม่ออกพี่เขาไม่รู้
ว่าอะไรมันเจ็บๆวะ
เขียน เขียนอะไรใจครับเล่นท่ายากตลอดเลยนะเราเนี่ย ถ้าไต่อยู่ที่สูงนะ
นี่ครับ
มาเก็บ
วิดีโอครับ ถูกต้องครับ
คืออะไรอ่ะ
ถูกต้องครับ
พี่กำลังกดกดกด นี่นะครับพี่เคนะครับ พี่เคช่อนใหญ่ อุ้ยกดกด จูงกลับมาครับ กินเป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะครับตอนนี้
เอ๊ะใครที่เอาได้ ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรสักอย่างมึงเนี่ย ทำร้ายแต่กูเนี่ย
แล้วเราเหยียบไปแล้ว
อืม
ขาดอีกแล้วโอ้โห
ทำร้ายแต่กูเนี่ยมึงอ่ะ
ปิ๋วปิ๋ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวติดพื้นโลก
ไปเหยียบพี่ใช่ไหม
มีอยู่พี่ เก็บครับ เรื่องเรื่องไม่ได้ตั้งใจเลยเก็บขึ้นหมุนปุ๊บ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 
จะมาจะมาเอาให้ดับบี้ให้หน่อยฮะ
อืม
แล้วฟรี
ได้ไหม
นั่นน่ะสิ
ทำไมไม่เอาปลาใส่ตู้แช่ครับ
ไม่ได้เอาตู้มา
ตู้เย็นไม่มีเหรอพี่
ไม่ได้เอามา
ไม่เอาตู้เย็นมา
เอาเอาแต่เบาะมา
อ๋อ
ตัดตัด
ไม่เอาปลาใส่ตู้แช่
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ปลาเต็มเรือเลยนะครับ กลับบ้านเร็วครับ วันนี้ไม่ดึกไม่เย็นมากเกินไปครับ ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอาดูเปล่าเลย